โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN วันนี้เนี่ยนะผมจะมาสอนวิธีการทำตัวหนังสือ มุ้งมิ้งสวยๆแบบสไตล์ ZAGTEEN นะฮะ แบบนี้ แบบนี้นะฮะเนาะโอเค ซึ่งวิธีการทำนั้นง่ายมากง่ายมากนะฮะ เพียงแค่เราฝึกฝนอยู่ทุกๆวันทำทดลองปรับแต่งด้วยตัวเองอยู่สม่ำเสมอ มันก็จะง่ายง่ายนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าไปเดี๋ยวก่อน ก่อนไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอ่ะโอเคทีนี้เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะ อันดับแรกก็ต้องสร้างตัวหนังสือขึ้นมาก่อนเนาะปึ๊บนะฮะ ทีนี้ก็พิมพ์ตัวหนังสือที่เราต้องการนะฮะ สวยพี่สวย ขอเอาไปเอกขึ้นก่อนมันต่ำไปเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ่า ปรับตรงกลางจอหน่อยเพื่อจะได้สวยงามนะฮะ น่าจะตรงกลางแล้วแหละ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือกันก่อนนะฮะผม โดยมาที่ตรงหลังข้างหลังนี้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้มาตรง gradient overlay นะฮะ กดเปิดปึ๊บทีหนึ่ง ทีนี้เราจะเลือกสีตรงนี้นะฮะ gradient เนาะ ปึ๊บ อ่า เราจะเอาสีชมพูเนาะ pink อ่า pink ตรงนี้ ชึบ อ่า เลือกดูว่าชอบสีแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะฮะ อ่า น่าจะชมพูสุดแล้วแหละ โอเค ทีนี้การปรับแต่ง opacity อะไรก็ปรับได้นะฮะ ชอบแบบไหนก็ปรับดูเลยเนาะ opacity เนี่ยมันจะเป็นสีเดิม สีครั้งแรกที่เราเพิ่งสร้างมาเลยนะฮะ เราก็เปิดสุดไปเลย หนึ่งร้อย นะครับผม ทีนี้สไตล์เนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปแบบการวางตำแหน่งสีนะฮะ ดูตรงนี้ preview ได้นะผม ตรงนี้เนาะ หรือจะดูตรงซ้ายก็ได้ แต่ดูตรงนี้ดีกว่านะ นี่ อ่า เราดูอันที่สองนะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นวงกลม แล้วก็เป็นสีที่แทรกขึ้นมาตรงกลางนะฮะ Angle นี่จะเป็นสีแบบไล่ ไล่แบบเป็นเข็มนาฬิกานะ เป็นวงกลม อ่า ทีนี้ตัว ตัวนี้อาจจะเป็นการไล่บนล่างนะฮะ คล้ายๆกับอันแรกเนาะ Diamond นี่จะเป็นแบบลักษณะเหมือนเพชรเนาะ เป็นสี่เหลี่ยม เอาอันแรกแล้วกันนะครับผม Angle นี่ก็ปรับได้นะ ปรับว่าจะให้มันเอียงขนาดไหน เอียงไปตำแหน่งกี่องศานะครับผม ตัวสเกลนี่ก็คือขนาดความใหญ่ของสีเนาะ อืม ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ ต้องลองกดเล่นดูเนาะถึงจะรู้ อ่า ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะขยับสีแบบต้องการได้สี อ่า ชมพูมากกว่าส้ม อ่ะ มาด้านซ้ายตรงนี้นะ นี่ มาตรงจอที่ว่างๆนะครับผม คลิกเมาส์ซ้ายค้าง ลากขึ้นลง เห็นไหมสีมันจะเริ่มขยับให้เราอย่างนี้นะฮะผม ชึบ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 อ่า ประมาณนี้ ผมว่าสีชมพูมันยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะ เราต้องปรับเอง ชึบ อ่า แบบนี้สิ เราต้องแบบจี๊ดจี๊ดหน่อย สีจี๊ดจี๊ดอ่ะ มันก็จะไล่ๆนิดนึงนะฮะ มีสีไม่ต่างกันมากเนาะ อันดับต่อไปเราจะมากันที่ stroke นะครับผม กดเปิดไปเลยปึ๊บ อ่า จะเป็นขอบดำอย่างนี้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาที่ Color เข้าไปตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็มาดูดสีตรงนี้ได้นะฮะปึ๊บ โอเค เราก็ปรับให้สีมันเข้มกว่าตัว layer หลักหรือว่าสีตัวอักษรหลักนะฮะ ปรับให้มันเข้มกว่าเดิมนะฮะ เข้มกว่าเดิมก็อาจจะเป็นสีม่วง อ่า สีม่วงก็ได้นะฮะ ประมาณนี้ กดโอเคปึ๊บ ทีนี้มาปรับตรงไซส์นะฮะ ให้มันเล็กลงเนาะ ไม่ให้มันใหญ่จนทับหรือว่าเด่นกว่าตัวอักษรนะครับผม อ่า ปรับให้มันเล็กลงประมาณนี้ เอามันเล็กกว่านี้ เอาสักห้า โอเค ประมาณนี้นะฮะ สีเรื่องสีเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งดูได้เนาะ ผมอ่าเอาแบบนี้พื้นๆให้ดูก่อนแล้วกัน ทีนี้มาตรงนี้นะฮะ drop shadow เนาะ ปึ๊บ เปิดเข้าไป แล้วก็มาปรับตรงอะไรนะ spread spread <laughs> อะไรสักอย่างนะ กดไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ปึ๊บ เพื่อให้ขอบมันแข็งนะฮะ ไม่ให้ขอบมันเบลอจางแบบนี้เนาะ จึ๊บ หนึ่งร้อย opacity ก็ หนึ่งร้อย นะฮะผมให้มันเข้มเข้าไว้ อันนี้ก็ปรับเป็น normal นะฮะ ก็ลองปรับเล่นดูนะดูนะได้นะฮะผมเนาะ ว่าอะไรมันเป็นยังไงแบบไหนเนาะ ปรับดูได้ ทีนี้เราปรับไซส์ให้มันพอดีพอดีกันนะฮะ เอออ่า ไม่ให้มันเด่นเกินไปเนาะ เอาสักสิบเอ็ด อ่า ประมาณนี้ สิบสอง ก็ได้นะฮะ สิบสอง ก็ได้ ทีนี้เรามาเลือกในส่วนของสีกันนะฮะ ตรงนี้เหมือนเดิม color ตรงนี้ ปึ๊บ ดูสีเอานะฮะ เพื่อให้มันใกล้เคียงกัน ปรับ ทีนี้เราก็ปรับให้มันเข้มลงไปอีก เข้มแบบเกือบดำนะ เกือบดำ ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ stroke แรกอาจจะน้อยไปก็ปรับขึ้นมาได้นะฮะ เอาสักแปดสักเจ็ดก็ได้อะ โอเค กลับมาคืน ประมาณนี้นะฮะ ถ้าดูสีแล้วมันต่างกันเกินไปก็สามารถปรับแต่งได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ ปรับแต่งเปลี่ยนไปมาให้มันเข้ากันเนาะ อ่า ทีนี้ Angle เราจะมาเปลี่ยนองศาของตัวหนังสือนะฮะ เพื่อให้มันมีมิติ อ่า ประมาณนั้นเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ โอเค ชึบ โอเค ผมปรับเป็น เก้าสิบ องศาแล้วกัน ให้มันลงมาข้างล่างเนาะ ฮะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการให้ตัวหนังสือมันห่างกันสักนิดนึง ห่างกันสักพักสักสองเมตรก็ได้นะฮะ เอาแล้วแต่เราชอบเลยแล้วกัน อ่ะปรับพอดีพอดีนะฮะ เอานิดนึงนิดนึง เอานิดนึงขึ้นไปอีก อืม ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดโอเคไปก่อนเนาะ ปึ๊บ อ่า มันก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้ว ทีนี้เราจะให้ตัวหนังสือมันออกห่างกันสักนิดนึงนะฮะ ห่างกันสักพักเนาะ โดยมาที่ตรงนี้นะ properties นะฮะผมตรงนี้ ใครไม่มีมาที่ Windows เลือกตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราจะมาปรับตรงนี้กันนะฮะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ วี เอ นะฮะ ปึ๊บ ปรับมาที่สักสิบ อ่า เอาสักสิบ ยี่ เอ่อ ยี่สิบห้า อืม ก็ลองปรับดูนะฮะ ถ้ามันห่างกันเกินไปก็ลองปรับได้นะครับผม โอเค ทีนี้เราจะทำให้ตัวหนังสือมันเล็กมันใหญ่มันไม่เท่ากัน ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก ตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งต่ำแบบนี้นะฮะ อ่า มาตรงนี้ อ่า ดับเบิลคลิกเข้ามานะฮะ เพื่อ custom ตัวหนังสือนะฮะ เลือกตัวใดตัวหนึ่ง ทีนี้ผมจะเอาสวย สวย สวย เอาวอแหวน เอา เอาซอเสือใหญ่นะฮะ มาปรับขนาดตัวหนังสือกันตรงนี้เนาะ หรือตรงนี้ก็ได้นะ อ่า สองมุม นี่ผมจะปรับเป็นสัก สามร้อยแล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้ สามร้อย นี่ อ่า ตัวนี้ก็ปรับเป็นสัก สองร้อยสี่สิบ อืม อันนี้ก็ปรับสัก อ่า วอแหวนก็เล็กๆหน่อยแล้วกันเนาะ สองร้อยสี่สิบ ซอเสือตัวนี้ผมจะปรับให้มันตกลงมาข้างล่างนะฮะ โดยมาที่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ หรือจะกดรวบตัวหนังสือก่อนแล้วก็กด Shift Alternate กดลูกศรลง แบบนี้ก็ได้นะครับผม ง่ายกว่า อ่า แบบนี้นะฮะ มันก็จะแบบมีลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ ลองปรับดูนะครับผม ถ้าต้องการให้ตัวหนังสือมันออกห่างแบบเลือกตำแหน่งแบบเมื่อกี้ได้ก็กด Shift ไม่ต้องรวบตัวหนังสือนะ กด Shift กด Alternate กดลูกศรไปทางซ้ายหรือขวานะ เพื่อปรับความห่างของมัน อ่า ประมาณนี้นะผมปรับได้ อ่า ชึบ อืม แบบนี้ไม่ต้องให้มันติดกันเกินไปเนาะ ตรงช่วงนี้โควิดนะครับผม อืม ประมาณนี้พอได้อยู่เนาะ ไม้เอกถ้ามันสูงเกินไปก็ปรับได้ อ่า เอ้ย มันต่ำเกินไปก็ปรับได้ อ่า แบบนี้นะฮะ พูดผิดหน่อยขออภัยนะฮะ โอเคนะฮะ ผมประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาทำหยดน้ำกันนะ หยดน้ำเนาะ กลับมาที่ layer ตรงนี้เหมือนเดิม สร้าง layer เปล่าๆ ขึ้นมาหนึ่งอัน โดยมาที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเขียนว่า create new layer ปึ๊บ กดเข้าไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการล็อก layer ของตัวหนังสือก่อนนะฮะ โดยมาที่ layer ตัวหนังสือของเรานะฮะ แล้วก็กดล็อกตรงนี้เนาะ ปรับ หนึ่งทีอ่าทีนี้เราก็จะไปไปกดโดนงานของเราแล้วนะฮะ มันถูกล็อกไว้แล้วเรียบร้อย มาที่ layer ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะปึ๊บ อ่า มาที่อ่า pen tool pen tool อยู่ไหน อ่า pen tool ไม่ใช่ pen tool สิ brush tool นะฮะ brush tool ปึ๊บ มาตรงนี้นะฮะ เพื่อเลือกลักษณะของแปรงของเรา โอเค กดเข้าไป เราจะใช้ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนาะ อ่า ตัวนี้ ดูถ้าขนาดแปรงมันใหญ่เกินไปนะฮะ มันจะบังอย่างนี้เนาะ ถ้าขนาดแปรงมันใหญ่เกินไปนะฮะ ก็กด Alternate หนึ่งที คลิกขวาที่เมาส์ปุ๊บ ลากซ้ายขวาอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปื๊ดดปื๊ดดอย่างนี้นะฮะผม ปรับให้มันพอเหมาะเนาะ ทีนี้เราจะมาทำการทำหยดน้ำที่ตัวหนังสือกันนะฮะ วิธีการทำแบบนี้นะฮะ อ่ะ ซูมเข้าไป กด Alternate ค้างหนึ่งที เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์เข้าไป ปืดเข้าไปนะ มันแตกก็ช่างมันเนาะ ปรับให้มันเล็ก เล็กไม่ต้องเล็กจนเกินไปนะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะฮะ smoothing ไม่ใช่ smoothie นะครับผม smoothing คือเวลาเราลากเมาส์มันจะทำให้แบบเออ มันดูเนียนนะฮะ ถ้าสมมติเราปรับสักร้อยหนึ่ง เราลากปืบ บางทีเราไม่ได้ใช้เมาส์ปากกานะฮะ มันก็มันไม่โค้งให้อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เราปรับสักห้าสิบเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ลากตามขอบไปเลยฮะ ตามขอบตัวหนังสือ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จุดหนึ่งที ปาบ หยดน้ำเรียบร้อยนะฮะ มาตรงนี้ตัวหนึ่ง ปื๊ด อ่า จุด ประมาณนี้ ลองถอย ลองถอยกลับนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะดูมุ้งมิ้งกรุ้งกิ้ง แต่ผมว่ามันเล็กไปเนาะ เอา เอาใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน โอเค ปื๊ด อันนี้ก็ใหญ่ไป นะฮะ ประมาณนี้ ฟืบ จุด ฟืด จุดนะฮะ ประมาณนี้เนาะ อันอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับผม อ่า
อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบใส่มากใส่น้อยยังไงเนาะปรับไปตามใจชอบนะอืมใส่ใส่ใส่ยังไงก็ได้นะอย่างนี้ฟืบอ่ะเอาตามใจชอบของฉันเลยแล้วกันประมาณนี้อืมอืมประมาณนี้นะครับผมฟืบส่วนใหญ่ผมจะทำแนวโค้งนะมันดูเออสวยดีเนาะฟืบประมาณนี้นะผมก็เกือบจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จโอเคชึบ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ผมว่ามันก็โอเคนะ รู้สึกว่าสีอาจจะไม่ค่อยฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งสักเท่าไหร่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการใส่ตัวหนังสือมุ้งมิ้งสไตล์ ZAGTEEN อ่ะ มันก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนของเราเองนะฮะว่าเราจะขยันขนาดไหน ถ้าขยันมากก็ เก่งมาก เก่งเร็ว ไม่ใช่เก่งสิ อ่า ได้ความรู้เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็คุยกันได้ใต้ช่องคอมเมนต์เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อ่ะ ไปดู Premiere Pro ก็ได้นะฮะ Premiere Pro ก็มีสอนการตัดต่อต่างๆมากมายเนาะ อืม